Dolce Vita ความร้อนที่ประเทศไทยนี่ไม่เคยแผ่วเลยนะคะ ช่วงนี้นี่อ่านข่าวเพื่อนๆบอกว่าประเทศไทยทะลุ สี่สิบ องศาแล้วค่ะ ถึงตัวจะอยู่ที่เครมาอิตาลีแล้ว แต่ว่าคลิปยังอยู่ที่ประเทศไทย วันนี้แป้งพาเพื่อนๆมา
And was later sent to Asia.
ชมพิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมป์สันค่ะ
However, the war ended
อยู่ซอยเกษมสันต์พระราม หนึ่งกรุงเทพค่ะเปิดบริการตั้งแต่
before he saw action.
เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นใครที่อยากมาแวะซื้อของ
He was sent to Bangkok
ฝากที่นี่ก็มีช็อปนะ
a short time later as military officer and foreign.
คะหรือว่าจะมาแวะดื่มกาแฟก็ได้ค่ะ แต่แป้งกับเฟเดนี่อยากจะเข้าชมก็เลยซื้อตั๋วที่มันมีเป็นรอบๆ จะมีไกด์นำทัวร์
Henry Weary received the London Protectorate
น้องกำลังอ่านประวัติบ้านคุณจิมทอมป์สันค่ะ
Minister
ระหว่างที่เราชมพิพิธภัณฑ์ไปด้วยเนี่ยแป้งก็จะเล่า
Minister to reviving the craft.
ประวัติคร่าวๆของคุณจิมทอมป์สันกันค่ะ
Architect, designer, textile introduced
จิมทอมป์สันเนี่ยเป็นสถาปนิกชาวอเมริกันค่ะ มีโอกาสมาที่ประเทศไทยในพศ สองสี่สี่เก้า ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
Sorry?
หลังจากสงครามสิ้นสุดลงค่ะ คุณจิมก็ เลยได้ย้ายมาที่
Ah, yeah,
กรุงเทพนะคะ
doing this part.
เพื่อทำธุรกิจซื้อขายผ้าไหมทอมือที่ประเทศไทย
Here, the thing I mean.
ภายในพิพิธภัณฑ์นี้มีโซนร้านอาหารแล้วก็บาร์ด้วยนะคะ ที่สามารถมองเห็นคลองได้ด้วย ระหว่างที่เราเข้าชมพิพิธภัณฑ์ก็เลยแอบมาดูร้านอาหารแล้วก็บาร์นิดหน่อยค่ะ
But they pay all the same
คุณจิมเนี่ยถือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไหมทอมือของไทยเลยค่ะ ทำการส่งขายที่ต่างประเทศแล้วก็นำนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาประเทศไทยเพื่อที่จะมาซื้อผ้าไหม และไม่ใช่แค่ผ้าไหมค่ะที่ทำให้คุณจิมสนใจ คุณจิมเนี่ยถือเป็นนักสะสมของเก่าคล้ายๆคุณเฟดเด้เลยค่ะ ชอบศิลปะแล้วก็ของเก่าของเอเชีย เขาเดินทางไปหลายประเทศค่ะทั่วเอเชียนะคะ เพื่อเสาะหาของเก่านำมาขายบ้างสะสมบ้าง แล้วอย่างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ บ้านเรือนไทยนะคะ หกหลังค่ะ ที่ทำจากไม้สัก บางหลังนี่นำมาจากอยุธยาเลยนะคะ ด้วยความที่เป็นสถาปนิกของเขาค่ะ เขาก็เลยคลั่งรักศิลปะแบบนี้มาก มาอยู่ไทยก็ต้องมีบ้านเรือนไทย แล้วก็ทำสวนเล็กๆค่ะ คุณจิมเนี่ยเขาชอบสวน ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์นะคะ แต่ว่าบางช่วงในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาห้ามถ่ายวิดีโอ แป้งจะถ่ายเฉพาะบางช่วงที่ถ่ายได้นะคะ ส่วนใครอยากมาชมเนี่ยเชิญเลยนะคะ ฝรั่งเยอะมากๆค่ะ คนไทยเนี่ยเห็นจะมีแค่แป้งคนเดียว ส่วนแต่ละรอบไกด์ก็จะพูดได้หลายภาษานะคะ จำได้ว่ามีภาษาอังกฤษเป็นหลักแหละ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นฝรั่งเศส แต่ละรอบไกด์ก็จะพูดภาษาต่างกันค่ะ สามารถสอบถามได้ก่อนหรือว่าโทรมา booking ไว้ก่อนได้เลยนะคะ
Impressed with the beauty of Thai silk
ตอนนี้ทรัพย์สินของคุณจิมทอมป์สันทั้งหมดนะคะ ได้รับอนุญาตตามศาลจากรัฐบาลให้ก่อตั้งเป็นมูลนิธิเจมส์ เอช ดับเบิลยู ทอมป์สันอย่างถูกต้องตามกฎหมายในปีพศสองห้าหนึ่งเก้าแล้วค่ะ ส่วนตัวคิดว่าบ้านสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็กว้างมากๆ มีศาลพระภูมิด้วยนะคะ กลางวันก็สวยคลาสสิกแบบไทยๆค่ะ แต่ถ้าให้มาเที่ยวตอนกลางคืนก็แอบกลัวอยู่เหมือนกัน
Siri, it is interesting to see no nothing is left. If you come to
ตอนนี้น้องเฟเด้ก็เริ่มฝันแล้วนะคะ อยากมีบ้านเรือนไทยเป็นของตัวเอง จะเดินทางตามรอยจิมทอมป์สันค่ะ ไม่รู้ว่าต้องรวยสักเท่าไหร่ แป้งว่าพิพิธภัณฑ์นี้น่าสนใจมากค่ะ ถ้าใครมีแขกเป็นฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยแนะนำเลยนะคะ มาจิบ afternoon tea ที่นี่ค่ะ หรือว่าทานอาหารช่วงเย็น ทุกท่านคะ คุณจิมทอมป์สันเนี่ยเขาเชื่อเรื่องดวงมากๆเลยค่ะ เป็นสายมูท่านหนึ่ง ตอนที่เขาสร้างบ้านที่นี่เนี่ยจะย้ายเข้ามาอยู่ก็ต้องมีฤกษ์ยามงามดีตามโหราศาสตร์นะคะ เชื่อเรื่องสีมงคล เชื่อเรื่องการดูดวงด้วยค่ะ มีหมอดูทำนายไว้นะคะว่าเขาจะตายในปีชงค่ะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พศสองห้าหนึ่งศูนย์ คุณจิมไปเดินป่าค่ะ คาดว่าจะไปหาของเก่านี่แหละค่ะ แล้วก็หายสาบสูญไปแถวๆปีนังอะค่ะ หมอดูแม่นมากค่ะ ส่วนคนจิมหายสาบสูญไปไปไหนไม่มีใครทราบนะคะ ข้อมูลที่แป้งพูดไปในคลิปเนี่ยไปรีเช็คเองนะคะว่าจริงหรือไม่จริง ต้องมาพิพิธภัณฑ์เองค่ะ แล้วก็มาเช็คเองนะคะว่าแป้งพูดจริงไหม การเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาในโซนซื้อของฝากของที่ระลึก
I don't know
นี่กำลังอ้อนคุณเฟเด้ให้ซื้อผ้าพันคอจิมทอมสันให้สักผืน
is uh, it is more a restaurant.
แต่เฟเด้บอกว่าอากาศร้อนขนาดนี้จะพันไปไหน เดี๋ยวไปเอารถกันค่ะ เพราะว่าเริ่มหิวแล้ว ที่นี่มีที่จอดรถด้วยนะคะ ค่าจอดฟรีค่ะ
เฟเด้
ปกติแล้วอาหารเที่ยงนี่น้องเฟเด้ทานง่ายๆค่ะ แต่น้องแค่ request ขอร้านที่กินร้อนช้อนกลางล้างมือ แป้งคิดอะไรไม่ออกจริงๆค่ะ แล้วก็ร้อนมากๆข้างนอก ก็เลยมาหาซดอะไรร้อนๆเป็นราเมน ร้านนี้เป็นร้านประจำของเราเองค่ะ คิดอะไรไม่ออกพาน้องมาทานร้านนี้ เพราะว่าราเมนเนี่ยสามารถเลือกน้ำซุปแล้วก็ระดับความเผ็ดได้ด้วย น้องนับถอยหลังรอเบียร์มาเสิร์ฟค่ะ ถ้าวันไหนแป้งยุ่งๆหรือว่าแป้งไปทานอาหารกับเพื่อนเนี่ยแป้งก็จะให้เฟเดนั่งแท็กซี่มาทานราเมนที่นี่เองค่ะ เพราะว่าราเมนร้านนี้เนี่ยสามารถทานคนเดียวได้แบบไม่เขิน มีที่กั้นด้วยค่ะ feel แบบออกข้อสอบแล้วก็มีที่กั้นไม่ให้ลอกเพื่อน ถ้ามาสองคนเนี่ยก็เอาที่กั้นออกค่ะ สามารถนั่งสองคนคุยกันได้ อาหารนี่ก็จะเป็นเซตค่ะ ไม่ได้มีแค่ราเมนนะคะ มีข้าวด้วย แต่ถ้าใครกลัวจะทานไม่หมดเนี่ยสั่งแยกก็ได้ค่ะ อย่างน้องทานแค่ราเมน แต่แป้งมีเกี๊ยวซ่าทอดด้วยค่ะ กินคนเดียวแบบไม่แบ่งน้องนะคะ เพราะว่าน้องไม่ทาน ชื่อร้านราเมนข้อสอบนะคะ เวลาสั่งก็เหมือนทำข้อสอบเลยค่ะ ทุกท่านเห็นกระดาษข้างๆแป้งไหมคะ แล้วก็จะ list รายการค่ะ รายการอาหารที่เราจะสั่งนะคะ แล้วก็รสชาติน้ำซุปที่เราอยากจะได้ ทำข้อสอบเสร็จแล้วกดกริ่งค่ะ แล้วก็จะมีพนักงานมารับออเดอร์ ส่งข้อสอบเสร็จรอแค่แป๊บเดียวอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ ราเมนของแป้งมาแล้วค่ะ เพิ่มระดับความเผ็ดด้วย ส่วนราเมนของน้องเฟเด้เนี่ยเป็นน้ำซุปเข้มๆค่ะ แล้วก็ไม่ใส่พริก ส่วนเราเนี่ยเป็นสาวอีสานค่ะ อาหารไม่เผ็ดไม่ทานนะคะ ต้องเพิ่มพริกค่ะ อันที่จริงเนี่ยอยู่คนเดียวกินมาม่าก็อิ่มนะคะ แต่พอมีน้องกลับไทยมาด้วยก็เลยต้องพามาทานร้านอาหารดีๆหน่อย หาข้าวหาน้ำให้น้องอิ่มท้องค่ะ น้องจะได้เลิกงอแงขอกลับบ้านที่อิตาลีตอนที่มานั่งตัดคลิปแล้วเนี่ยดูเฟเด้ทานช้ามากๆเลยค่ะ กว่าจะคีบได้แต่ละคำ ไอเราก็คิดว่าน้องเชี่ยวชาญการทานเส้น เพราะว่าทานพาสต้าด้วยส้อมอย่างรวดเร็ว แต่พอมาทานราเมนด้วยการใช้ตะเกียบเนี่ยน้องดูทุลักทุเลยังไงไม่รู้ค่ะช่วงบ่ายเนี่ยก็กลับมาเที่ยวเตร็ดเตร่แถวอารีค่ะ เป็นย่านที่มีร้านชิคๆอยู่เยอะเลย แป้งจอดรถทิ้งไว้โรงแรมค่ะ แล้วก็เดินทางไปร้านคาเฟ่ไปเที่ยวด้วยการใช้บริการตุกๆ เราสามารถแชร์ตุกๆกับคนอื่นได้ด้วยแอปพลิเคชัน MoveMe ค่ะ ส่วนเย็นวันนี้เนี่ยพาน้องเฟเด้กลับสู่บ้านเกิดเป็นอาหารอิตาเลียนกัน น้องงอแงอยากทานพิซซ่าค่ะ เลย search หาร้านพิซซ่าในกรุงเทพก็มีแนะนำร้านนี้เข้ามาค่ะ ร้านอาหารอิตาเลียน loliva ที่เขาเคลมว่าเป็นรสชาติอิตาเลียนแท้ๆจากอับรุโซ เป็นเมืองที่ติดกับชายทะเลค่ะ อยู่คนละฝั่งกับโรม จะเป็นรสชาติอิตาเลียนแท้ไหมต้องลองให้หนุ่มอิตาเลียนลองทานแล้วเดี๋ยวมารีวิวกันค่ะ เวลาไปร้านอาหารอิตาเลียนเนี่ยเขาจะชอบเสิร์ฟขนมปังให้ทานแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของหนุ่มอิตาเลียนที่คิดถึงขนมปังที่อิตาลีกันค่ะ น้องมาร้านนี้เพื่อทานพิซซ่าค่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่ารสชาตินี่เป็นอิตาเลียนแท้ๆหรือเปล่า เฟเด้บอกว่าแค่กลิ่นก็ใช่แล้วค่ะ ดูหน้าตามีความสุขเนอะ ส่วนจานนี้เป็นของแป้งค่ะ แป้งสั่งพาสต้ามะเขือเทศที่เป็นเนื้อปูมา แป้งคิดว่าจานนี้น่าจะเป็นเมนูพาสต้าแบบไทยๆค่ะ เพราะว่าใบกระเพราเนี่ยเป็นใบกระเพราของไทยนะคะ ไม่ใช่ใบบาซิลิโคของอิตาเลียน
Mine is very good. It's really
จานของ แป้งนี่น่าจะใส่พริกไปด้วยค่ะ
like the.
เพราะว่ารสชาติเผ็ดร้อนมากๆ ถูกปากคนไทยสุดๆไปเลย ส่วนพิซซ่าของน้องเนี่ยสั่งเป็นพิซซ่ามาการิต้าเช่นเคยค่ะ อร่อยรสชาติดีแป้งถูกต้องระดับความสุขเนี่ยใช่เลยค่ะ เฟดเด้ให้สิบเต็มสิบเลยค่ะร้านนี้ เป็นหนึ่งร้านอาหารอิตาเลียนในกรุงเทพที่คุณเฟดเด้บอกว่าจะกลับมาอีกรอบแล้วก็พาคุณพ่อมาทานร้านนี้ด้วยค่ะ ส่วนใครที่อยู่ไทยอยากจะลองทานอาหารอิตาเลียนรสชาติต้นตำรับแบบดั้งเดิมเนี่ยมาที่ร้านนี้เลยนะคะ แวะหาเครื่องดื่มล้างปากสักหน่อยค่ะ เราอยู่ที่โครงการ W District นะคะที่พระโขนงค่ะ บาร์นี้ชื่อว่า ซี โอ บาร์ชั้นดาดฟ้านี้จะมีหลายโซนนะคะ โซนที่มี music มีดีเจเปิดข้างในด้วย แล้วก็โซนที่เป็น outdoor ข้างนอกที่สามารถเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยค่ะ เราทั้งคู่ก็ยังคงคอนเซปต์คลาสสิกค็อกเทลเหมือนเดิมนะคะ Negroni เช่นเคยค่ะ มาที่บาร์นี้เป็นครั้งแรกค่ะ ตอนแรกว่าจะพาคุณเฟเด้มาทานร้านอาหารอิตาเลียนด้านล่าง แต่เฟเด้ request อยากทานพิซซ่าค่ะ ก็เลยไปแวะร้านนั้นก่อน Dolce Vita วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ